สวัสดีครับ
ค่ะ
เมื่อคืนนอนบนเปลสบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะ อ้าว คุณนี่ คนที่นำไกด์เมื่อวาน
ผมชื่อกัต มาช่วยพ่อเป็นไกด์ช่วงวันหยุดครับ
เราชื่อมิ้งนะ เราตามพ่อมาตีกอล์ฟมาเที่ยวด้วย เราชอบที่นี่มากเลยอะวิวสวยมาก เมื่อวานเราไปนั่งเรือมาด้วย วิวสวยมาก น้ำใสด้วย มีภูเขาสามเกลอด้วย
ธรรมชาติบ้านเราก็สวยแบบนี้แหละ พวกอาหารก็อร่อยไม่แพ้กับวิวเลย
เราก็เริ่มหิวแล้วล่ะ
งั้นดีเลย เดี๋ยวเราจะพาไปกินอาหารพื้นบ้าน
งั้นก็ไปกันเถอะ เราเริ่มหิวแล้ว
เรามีอาหารเตรียมไว้ให้ เป็นอาหารใต้แบบบ้านๆ ปลาส้มทอดทีเด็ดของที่นี่เลยล่ะ
ฮะ อะไรนะ ปลาส้ม ไม่เคยได้ยินมาก่อน พี่แก๊ส
ฮะ
ไปกินข้าวได้แล้ว
นี่ นี่แฟนเธอเหรอ
ไม่ใช่ นี่น้องสาว
อ๋อ
ทำอะไรกันอยู่
พี่กำลังอธิบายเรื่องปลาส้มให้มิ้งฟังอยู่น่ะ
มาเดี๋ยวน้องอธิบายให้เขาฟัง
โอเค
ครูที่โรงเรียนน้องเพิ่งพาน้องไปศึกษานอกสถานที่ เพื่อรักภูมิปัญญาอาหารท้องถิ่นบ้านเรา ปลาส้มเป็นการถนอมอาหารได้รับความนิยมของภาคใต้ ซึ่งทำมาจากปลาน้ำจืดผสมข้าวและเกลือเพื่อให้เกิดการหมักแบบธรรมชาติ ส่งผลให้มีรสชาติเปรี้ยวเค็ม โดยก่อนรับประทานจะต้องนำไปทอดหรือย่างก่อน สำหรับวัตถุดิบก็จะมีดังนี้ค่ะ ปลาน้ำจืด สอง ข้าวสุก สาม เกลือ สี่ กระเทียมโขลก
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เริ่มหิวกันแล้วใช่ไหม ไปถ้างั้นเราไปกินข้าวกัน
ปลาส้มมาแล้ว
ว้าว น่ากินจัง
เห็นเธอถ่ายรูปอาหารที่นี่ไว้เยอะเลย ชอบใช่ไหมล่ะ
ชอบมากเลย ปลาส้มเขื่อนรัชประภาอร่อยจริงๆ
ถ้างั้นเราขอฝากอะไรไว้ในใจเธอหน่อยได้ไหม
อะไรอ่ะ
เราขอฝากปลาส้ม
ขอบคุณนะ
ไว้กลับมาเที่ยวใหม่อีกนะ